Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการที่เราเรียนมาหลายโค้ชนะครับ เปลี่ยนมาหลายอาจารย์แล้ว แต่ว่าเราก็ยังเทรดไม่ได้ครับ มันเป็นเพราะอะไร เราเคยสงสัยกันบ้างไหม ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีอคติอะไรกับการที่มีคนมาเปิดคอร์สสอนหรือมีโค้ชมาสอนนะครับ เพราะผมก็ได้ความรู้จากโค้ชท่านที่สอนฟรีเหมือนกัน อาจารย์ที่สอนให้ความรู้ฟรีๆเหมือนกันนะครับ หรือบางท่านก็จะมีทั้งสอนฟรีสอนคิดตังค์อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราก็เลือกเรียนได้นะครับ แต่ก็น่าจะมีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านที่มีลักษณะที่คล้ายกันก็คือเปลี่ยนมาหลายโค้ชเปลี่ยนมาหลายอาจารย์นะครับ แต่ก็ยังเทรดไม่ได้สักทีนั้นมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ เวลาที่โค้ชเนี่ยเขาพาเราเทรดเราทำกำไรนะครับ เขาจะมี เอส แอล ที พี ให้เราใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเวลากำไรเนี่ยโค้ชทนกำไรได้ แต่เราทนกำไรไม่ได้นะครับ เราปิดก่อนนะครับ หรือเวลาโค้ช เอส แอล เราไม่ยอม เอส แอล ไม่ยอมคัดปล่อยลากอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นไปตามแผนที่โค้ชเขาวางไว้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ บางทีเราไปเรียนลงคอร์สกับโค้ชเนี่ย แต่เรามีระบบอยู่แล้ว เราเป็นนักทดลองอีกต่างหาก เจอระบบนั้นก็มาใส่ เจอระบบนี้เข้ามาใส่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเทรดนอกระบบที่โค้ชสอนจนปนกันไปหมดนะครับ เราก็ไม่เจอระบบที่แท้จริงเป็นระบบที่มีจุดเข้าจุดออกที่ไม่ชัดเจนนะครับ เคสอย่างนี้ก็จะเป็นประมาณว่าเวลาโค้ชกำไรเราก็ยังขาดทุนอยู่ แต่เวลาโค้ชขาดทุนเราก็กำไร มันจะสลับไปมาอย่างนี้นะครับ บางทีมันก็แปลกเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ไม่มีการนำระบบของโค้ชนะครับไป backtest ต่อ ต่อให้โค้ชที่มาสอนคุณเนี่ยเป็นโค้ชระดับโลกนะครับ แต่เราไม่ได้เอาการสอนนั้นมาซ้อมอย่างเข้มข้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็เปรียบเสมือนนักฟุตบอลนะครับ นักฟุตบอลเนี่ยก็แบ่งได้หลายระดับนะครับ ระดับที่เตะเพื่อออกกำลังกาย ระดับที่เตะในระดับชุมชน ระดับตำบล ระดับจังหวัด แล้วก็ระดับโลกนะครับ เขาก็จะมีความเข้มข้นในการซ้อมต่างกัน มีระดับ skill ของโค้ชที่สอนต่างกันนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาซ้อมมากกว่าเตะจริงแน่นอนนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ขนาดของพอร์ตโค้ชเนี่ยใหญ่นะครับ เขาเลยออกหลอตได้ใหญ่นะครับ แต่พอร์ตของผู้เรียนเนี่ยเล็ก แต่ดันไปออกหลอตตามโค้ชนะครับ หรือบางทีเนี่ยไม่ได้ออกหลอตเท่าโค้ชแต่ว่าหลอตตัวเองก็ไม่ได้สัมพันธ์กับพอร์ตของตัวเองนะครับ อย่างยกตัวอย่างพอร์ตของโค้ชแสนเหรียญเขาออกหลอตหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อพอร์ตเราร้อยเหรียญแต่เราออก ศูนย์จุดหนึ่ง เงี้ยโอ้โหมันก็ไม่ได้นะครับ มันใหญ่ไปนะครับ ก็ต้องทำตามที่โค้ชหรืออาจารย์ท่านนั้นสอนนะครับ ข้อห้านะครับ ระยะเวลาเรียนที่มันน้อยไปนะครับ หรือระบบที่มันยากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มก็ต้องลงคอร์สเรียนเพิ่มนะครับ ข้อที่หกนะครับสำคัญเลยนะครับ คุณอาจจะไปเจอโค้ชที่เป็นนักขายครับ ไม่ใช่นักเทรดนะครับ ก็คือลงไปแล้วมีการขายเพิ่ม ขายคอร์สนี้เพิ่ม ใครอยู่ในกลุ่มนี้ได้ส่วนลดเท่านี้ หรือลงไปแล้วได้ อี เอ เพิ่มได้อะไรเพิ่มเงี้ย ถ้าอยากเทรดตามระบบนี้ต้องมี อี เอ ตัวนี้ ถ้าอยากได้ซิกจากโค้ชก็ลงรายเดือนของกลุ่มซิกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยที่หลายท่านถามมาว่าทำไมไม่เปิดคอร์สสอนไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะว่าผมคิดว่าการที่เราจะเปิดคอร์สสอนใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องมีระยะเวลาสอนเนี่ยอย่างน้อยสักห้าวันขึ้นไปนะครับ หนึ่งเดือนนี้ได้ยิ่งดีเลย ถ้าเปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราไปเรียนว่ายน้ำหรือเรียนขับรถนะครับ เรียนวันเดียวเป็นไหมครับ มันก็ยากที่จะเป็นใช่ไหมครับ เพราะว่าไหนจะเรื่องการจดจำระบบต่างๆ การจดจำของกล้ามเนื้อที่จะต้องขับเคลื่อนรถเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีหลาย detail นะครับ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ส่วนในเรื่องของการต่อ ไอ บี อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแอนตี้อะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ บี เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าได้เงินจากผู้เทรดเยอะขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโค้ชสอนแล้วคนเทรดตาม ไอ บี เขาทำกำไรไม่ได้ โค้ชก็ไม่มีรายได้จาก ไอ บี อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ บี บางทีมันก็จะเป็นข้อดีที่ว่าโค้ชเนี่ยจำเป็นจะต้องสอนให้คุณเทรดได้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้กินค่า ไอ บี นะครับ มันก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะได้ลดลดเรื่องค่าคอร์สเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเขาได้เขาได้เงินจากทางโบรกเกอร์แทนที่จะได้เงินจากผู้เรียนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือถ้ามีข้อมูลที่ต่างจาก หก ข้อนี้นะครับ ก็ลองพิมพ์พิมพ์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ